แจ้งแกอะไร
เอาลองลองถ้าบอกสูตรแล้วครับว่าต้องเฮ็ดจังไหนแน่เขาสิวางไหนฮะ
นี่
หมายถึงว่า
ภาษาเนี่ยเขาเอิ้นว่าติคลอ ติคลอใส่เข่าภาษาลาว
ใส่เขา
ใส่เขา
ใส่เม็ดลีบมันออกค่ะ
เขานี่มันต้องต้องไปบดมาก่อน
คือเอาคือคือพัดเม็ดลีบมันออก
ให้มันเหลือเม็ดดีค่ะ
สไลด์ไส้ไส้คือ
ใส่
ใส่ให้
สไลด์
สไลด์ออกเออ
มัน
สไลด์ออกอ๋อ
สไลด์ ภาษากลางสไลด์
สไลด์สไลด์ให้เม็ด
ถ้าแม่นกากมันก็สิอยู่ข้างนี่
เม็ดเม็ดมันเป็นเปลือก
เม็ดเม็ด
เม็ดมันสิ
นี่
ลีบ
อยู่
ไหล
เม็ดลีบ
อ๋อ
มาทางนี้
มันสิไหล
เออ
เม็ด
ก็คือ
มาฝั่งนี้
ข้าวสารมาทางนี้
อันอันหนักเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนมาแต่อันเบา
อยู่ไม่ไม่เคลื่อน
บ่
มันจะเคลื่อนมาฝั่งนี้
แม่นแม่น
ค่ะ
แล้วเราก็สไลด์ออก
แม่น
เออ
ค่ะแล้ว
นี่เขาเฮ็ดจังซี่
สไลด์สไลด์สไลด์
ภาษา
บอกง่ายๆซะ
จะไม่ให้มันกอดกัน
ภาษาโบราณเพิ่นเอาไว้ใส่เขา
บอกง่ายๆมันเป็นเรื่องของการสไลด์ข้าว
อืม
เนาะ
นี่
สไลด์ข้าว
แล้วก็ฟัดออก
แม่น
ให้กระให้มันกระเด็นออก
เออตัวนั้นตัวนั้นเม็ด
แม่น
ให้เม็ดลีบมันออก
รีบ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันหั่นนี่
เม็ดลีบมันสิออก
ทีนี้เราเราผัดไปผัดมาเหมือนกับเป็นพลิกไปพลิกมาให้ให้เม็ดลีบมันขึ้นมา
บอบอบอ ปัดขึ้นมาก็คือตัวลีบมันจะเบาใช่ไหม
นี่ตัวนี้มัน
อ่า
ตัว
ตัวรีบมันจะออกมาเนี่ย
ตัวลีบมันเบามันก็สิปลิวออก
ปิวออก
อ่า
เม็ดที่มันเต็ม
อ๋ออ๋อปิวออกปิวออกอีก
ถ้าเป็นข้าวสารข้าวข้าวที่เขาเรียกว่ากาก
เม็ดเล็ก
กากข้าวกาก
กากกากข้าว
กาก
ข้าวมันจะไปข้างหนึ่ง
กากเขามันสิอยู่ข้างนี้ข้างนี้บ่มีกาก
ข้างนั้นมันเป็น
กาเขาคือ
ถ้าเป็นข้าวสารเนี่ย
ข้าวสาร
คือคือตัวมันยังไม่ของ
เนี่ยเนี่ยกระด้งกระด้งผัด
แต่
ข้อ
ข้าวสาร
ว่าข้าวนี่ต้องไปไป
เปลือกออกนะคะ
กระด้งไส้ข้าวสาร
ตำไปใส่ นี่ก่อนไหนมัน <laughs> มันจะให้มันเป็นข้าวสารครึ่งหนึ่ง
อ้าวอ้าว ใส่
กระด้งไส้ข้าวสาร
ใส่บุเป็นดอก
แน่
เอาเกาหลีเกาหลี
เขาอะไรโยกแก้วเลย